โถเอ้ยมาสเตอร์เลือกนมที่มาสเตอร์กินเป็นมา หมดแล้ว
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ACT Louis Marie ครับ
เย้ วันนี้นะครับเราจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการกินนะการกินกติกาเป็นยังไงครับ เดี๋ยวกติกาแจ้งกติกาก่อนแล้วกันนะครับ กติกาคือวันนี้มัสยอดกับบิวเนี่ยก็จะมีอาหารอยู่ทั้งหมด สิบ อย่างแทนไหนชูนิ้ว สิบ อย่าง
ครับ
สิบ อย่าง
เหมือนสอนเด็กปหนึ่งอะชูนิ้ว
<laughs> ซึ่ง สิบ อย่างนี้นะครับมัสยอดกับบิวจะมีเหมือนเหมือนกันนะครับ เมื่อ สิบ อย่างกินแล้วต้องกินให้หมดเลยนะครับ แล้วใครที่กินหมดก่อนถือเป็นผู้ชนะ ใครกินหมดที่หลังถือว่าแพ้ แล้วคนที่แพ้ก็จะมีบทลงโทษนะครับ หรือใครยอมแพ้ใครกินไม่ไหวจริงๆก็ยอมแพ้ อันนี้มาสเตอร์ยอดพูดต่อหน้าพระนะครับ แล้วต่อหน้าทุกคนเลยนะครับว่ามาสเตอร์ยอดอดข้าวกลางวันมาเตรียมไว้แข่งโดยเฉพาะซึ่งบิวเขาก็อดเหมือนกันนะครับ ต่างคนต่างอดเพื่อจะมา
ครับ
มาสู้กันในศึกนี้นะครับ
อดจริงๆ
อดจริงๆหิวมากเลยตอนนี้นะครับแต่
คนแพ้โดนวิ่งรอบสนามห้ารอบ
สนามหญ้าเทียมข้างนอกนี้ห้าห้ารอบห้ารอบ
ใช่ครับ ท่ามกลางฝนตก
ไม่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 เดี๋ยวไม่สบาย <laughs> นะครับ
ขนาดแพ้ยังได้ได้ผลประโยชน์เลยครับต้องออกกำลังกาย
อ่าพอตอนนี้โควิด
แล้วถ้าชนะได้อะไรครับ
พอชนะก็ได้ยืนยืนยืนสะใจนะครับ
อ๋อคือคือแข่งไปเพื่อยืนนิ่งๆใช่ไหม
แข่งกันยืนนิ่งๆนะครับใครกินหมดก่อนสิบอย่างก็คือได้สิบคะแนนถ้ากินหมดเท่ากันก็ใครเสร็จก่อนก็ชนะแต่ในกรณีที่ยอมแพ้กันทั้งคู่แล้วเราจะมาดูว่าจำนวนที่กินใครคะแนนเยอะกว่ากันแต่ต้องกินให้หมดคือหมดจริงๆนะนะครับไม่ให้เหลือนะครับเพราะเราเน้นกินอาหารไม่ให้เหลือนะยกเว้นไม่ไหวจริงๆทีนี้เรามา
ใช่ ใช่
insert กันดีกว่าว่าอาหารทั้งสิบอย่างที่เรามีเหมือนกันทั้งคู่มีอะไรบ้างอ่ะไปไปดูกันครับอย่างที่หนึ่งครับ อย่างที่หนึ่งนะครับอันนี้แทนเป็นรังนกนะ
เหมือนเขาสปอนเซอร์เลยนะครับ
อ่าไม่เป็นไรเรา <laughs> อันนี้ไม่ได้โค้ชไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะครับเราบอกกันเลยเป็นเป็นรังนกนะครับคนละสอง
<laughs> สองกระปุก
สองกระปุกสองขวดสองกล่อง
โอ้โหมันจะพุ่งไหมอ่ะ
นี่ครับเห็นไหมจะมีสองชุดเหมือนกันทางนี้ทางนู้นนะครับ
อ่าใช่จะยืนอยู่สองฝั่งนี้ครับ
นะครับ อันที่สองครับอ่าดูนะครับอันที่สองครับ
สลิม
เป็นขนมไทยๆสลิมครับคนละหนึ่งกระปุกสลิมนะครับคนละหนึ่งกระปุกนะครับ
อ่าโอเคต่อไปคือนมนม
อันนี้อันนี้คือนมนมอันนี้คือนมวานิลานะครับคนละสองสองกล่องทางนู้นก็มีสองกล่องนะครับแค่นี้ก็ก็อิ่มแล้วแหละ
นมส้ม โอ้แค่นี้ก็จะ แล้วจะมีขนมปังอีก <laughs>
แล้วแล้วนี่ตัดกำลังมากครับอันนี้เป็นขนมปังหมูหยองนะครับคนละหนึ่งชิ้นนะครับแต่อันนี้นะแต่
โอ้แล้วดูนี่นี่ผมก็เป็นข้าวมันไก่
อันนี้อันนี้เป็น main course ครับ main course ของบิวของบิวนะครับบิวเลือกเป็นข้าวหมูแดงนะครับของมัสยอดเป็นอยู่ในปิ่นโตนี่ครับเป็นข้าวมันไก่
อ่า โอ้มันจะมีน้อย
น้อยบ้าอะไรเท่ากันอย่างที่หกครับเป็นไส้กรอกชีสคนละสามไม้นี่ไส้กรอกชีสคนละสามไม้อ่าตามด้วยผลไม้ครับนี่ผลไม้เป็นสับปะรดคนละหนึ่งถุง
อุ้ย หิวมาก ต่อไป อืม ตัดตัดหน่อยตัดหน่อย
ให้ดูให้ดูตัดเลี่ยนหน่อยอ่า
อืมมันเลี่ยงกว่าเดิมอีกนะ
อ่า พี่เกลือไม่เกี่ยวนะพี่เกลือจะจิ้มหรือไม่จิ้มก็ได้
โอเคต่อไปกลับมาเลี่ยนอีกรอบ
ต่อไปก็ กลับมาเรียนอีกรอบคือไก่ครับ
โอเค
ปีกไก่นะครับคนละหนึ่งหนึ่งน่องใหญ่ๆ
ตัดเลี่ยนด้วยน้ำจิ้ม
แล้วก็นี่ครับชิ้นที่เก้าเป็นเค้กเป็นเค้ก soft cake ช็อกโกแลตนะครับคนละหนึ่งชิ้นและสุดท้ายผู้ชมอาจจะสงสัยว่าน้ำเนี่ยน้ำเปล่าขวด
บราวนี่ เค้กช็อกโกแลต <laughs>
หนึ่งจุดห้า ลิตรเนี่ยคือไม่ใช่กินแบบแก้กระหายหรือหรือกินคอไปต้องกินให้หมดด้วยถือว่านับเป็นหนึ่งคะแนนนี่หมดขวดนี่คือหนึ่งคะแนนเพราะฉะนั้นเนี่ยสิบอย่างเนี่ยชิ้นละหนึ่งคะแนนสิบอย่างก็สิบคะแนนโอเคไหมครับนี่คือกติกาอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกนิดนึงอ่ะมาตรงนี้ครับอ่ะตอนนี้นะครับทั้งบิวและมาสเตอร์ยอดและผู้ชมก็ได้เห็นอาหารนะแล้วก็กติกาเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมไม่มีเวลาจับเวลานะไม่มีการจับเวลาใครเสร็จก่อนหรือใครยอมแพ้ไปก่อนก็
อ่ะ โอเคได้เพราะเราไม่ใช่คนกินจุ
ก็นั้นนะครับ พอเราใช่ใช่บอกก่อนอันนี้พูดกับผู้ชมตรงอันนี้ต้องเตือนไว้ก่อนนะครับคลิปนี้อาจจะบอกว่าสุ่มเสี่ยงไปหรือเปล่าใช่สุ่มเสี่ยงไปหน่อยก็ต้องเตือนไว้ก่อนว่าอันนี้เป็นเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลนะแล้วก็ผู้ชมที่ดูอาจจะเป็นน้องๆเด็กๆเยาวชนนะฮะแล้วก็เป็นน้องๆประถมนะก็ผู้ปกครองก็ควรพิจารณาด้วยนะครับอันนี้คือทำให้เพื่อความบันเทิงเฉยๆนะครับแต่เราก็ไม่ได้เอาอาหารไปกินเละเทะมั่วซั่วนะเดี๋ยวเราก็ถ้าเรากินจนไม่ไหวแล้วเราจะพักแป๊บนึงเดี๋ยวกินให้หมดไม่ทิ้งอาหารแน่นอน
ใช่ หรือถ้าไม่หมดก็เก็บไปกินที่บ้าน
เก็บกินที่บ้านนะครับอันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับอันนี้
แล้วก็ไม่ไหวเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะ
อ่าไม่ไหวเราจะไม่ฝืนเราจะไม่อ้วกนะครับ
เดี๋ยวตายอะ
<laughs> แล้วใครแพ้โดนอะไรนะโดนวิ่ง
วิ่งรอบว่าชนะมันไม่คุ้มเลยว่าผมยืนกินเพื่อกินนิ่งๆเนี่ยนะ
รอบเดียว แล้วเราจะทำยังไงดี
นั่นเดี๋ยว
<laughs> เพราะฉะนั้นเราเอางี้คนชนะยังไม่รู้ว่าได้อะไรแต่คนแพ้ได้ได้แน่นอนคือได้วิ่งได้คนแพ้ได้วิ่งแน่นอนโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแข่งขันกันไป
อ่าโอเคครับ ครับไป
โอเคแล้ว
เราต้องล้างมือก่อนนะครับ
ใช่แล้วเราจะเริ่มจากยังไงดี
อ่าครับไม่รู้ช่วยได้เปล่าแต่อย่างน้อยก็ล้างไปกัน
อ่ะ อันนี้ อ่ะอันนี้อันนี้ผู้ชมครับเราเราบอกเลยว่าเวลาเรากินเราจะไม่ใช้มือเราจะไม่ได้ใช้มือจับแบบสดๆแล้วเราก็จะมีแบบช้อนส้อมมีไม้จิ้มนะครับแล้วก็ก่อนเราก่อนกินเราก็จะล้างมืออ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องล้างด้วย
ครับผม
อ่ะนี่ อืม
โอ้โหเซอร์บีบซะ
นะครับ หนึ่งสองสาม
สองเริ่ม
ไป
อ่ะมันสยอดหยิบก่อนเลย
หยิบแล้วนะครับอันนี้เป็นไส้กรอกซีด
ไปก่อนแล้วผมกินบ้างไม่รอละผมกินอันนี้ก่อนแล้วกัน
มันคือ
นี่ครับนี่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 โอ้โห
อืม
โอ้โหมาเซอร์
ข้าวหมูดำข้าวหมูดำ
หมูหมูหมูดำครับ โหตายแค่นี้ก็อิ่มแล้วอะ ปกติตอนเที่ยงนี่กินแค่ห่อนี้ห่อเดียวใช่ไหมมาเซอร์เวลาอยู่ที่ห้องเนี่ยอยู่ดีวันนี้ล่อมากี่อย่างครับ
เราเหมือนไม่ได้แข่งขันแล้วเหมือนเรากินแล้วคุยกัน
<laughs>
เฮ้ยอันเดียวก็อิ่มเลยอะ
อิ่มแล้วเหรอครับโอเคมาสเตอร์แพ้ไปวิ่งอะไรครับ
น้ำอมอ่วมน้ำอมอ่วม
อือหือถุงขยะไม่มีด้วยครับ โอ้ยเฮ้ยไหลไหมโอ้ยไหลไหม
เฮ้ยระวังระวังหกระวังหก
ไหลไหมเนี่ย
ระวังหก
ได้อยู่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 ครับ อือหือ ผมไม่กินแตงกวาเลยเนี่ย กินไม่เป็น
ข้าวกับเนื้อสัตว์เอาให้หมด
โอเค อิ่มแล้วครับ
โอเค ยังไม่มีใครได้คะแนนเลยยังไม่มีใครหมดเนี่ย อืม ร่วมรับหนึ่งคะแนนแล้วหมดแล้ว อันนี้ต้องหมดสองอันใช่ไหมรังนก กินแล้วจะเป็นไรไหมเนี่ย ไปแล้วนะครับผู้ชมหนึ่งอันต่อไปเป็นรังนกสองสองสองกล่องสองขวดอุ้ย ผู้ชมดูนี่ผู้ชมดูนี่อุ้ยกินแป๊บเดียวจะหมดแล้ว
ไม่หมด
จะหมดแล้วจะหมดเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
สบายดีครับ
วายเดียวนี่นี่กินด้วยความอร่อยอร่อยอันนี้คือชีวิตจริงเลยไหมเนี่ย อืม อืม อืม
อร่อยไหมครับ <laughs> น้ำลายนกอร่อยไหมครับ
หมดไปแล้วขวดนึง
อื้อหือ ผักชี เหม็นเขียว
มีผู้ชมครับนี่นี่ขวดที่สองของมัสยอดครับ เพราะจะได้หนึ่งคะแนนคือต้องกินหมดสองขวด อืม หมดแล้วครับผู้ชมครับอืม นี่เป็นอย่างที่สามครับเพราะว่าอันนี้
สิ่งที่มัสยอดเป็นใช่ไหมครับ
อันนี้อันนี้คือ
หมดแล้ว
หมดแล้วทิ้งไป
เอาวางไว้
ทิ้งไปก่อนอ่ะโอเค
อย่างที่สองครับ
เอาอย่างที่สองอีกเหรอกิน
ก็นั่นมันอันหนึ่งครับ
ก็ไส้กรอกไปแล้วไอ้นี่ไปแล้วโคตรโกงอะครับ
อ๋อเออใช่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 
ถ้าแกะแล้วหกนี่ถือว่าฟาวป่ะ
ครับ
โอ้ย
แพ้เลย
แพ้เลยใช่ป่ะโอ้ตายละ
อืม
บอกแล้วนะครับว่าเราจะไม่มีการเราจะไม่มีการในนี้เราจะไม่มีการใช้ใช้มือแบบผิดสุขสุขลักษณะ
อืม
อือหือ
อืม
อืม
มาแล้ว อืมมาแล้ว
สาม เฮ้ยยังเหลืออยู่เลยหมูเหมืออะไรเนี่ยชิ้นสุดท้ายแล้วอ่ะคำสุดท้ายเงี้ยว
อืมหมด
หมด
อืม
โอเคหนึ่งต่อสามแล้วอ่ะ
จะอ้วก
ไอเนี้ยหนักสุดเลย <laughs> ไอเนี้ยไอเนี้ยหนักสุดเลยเนี่ยเราเราซอฟเค้กก่อนดีกว่าครับ
รู้สึกมันแทรกหิวนะครับ
โอ้ย ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ นี่จัดว่าไม่ค่อยหิวถ้าเกิดหกเนี่ยคือฟาวเลยนะห้ามหกนะถือว่าเสียคะแนนไปเลยนะต้องกินใช่ไหม
เอาต้องกินเลยครับโอ้โหแล้วสับปะรด <laughs>
ผมครับ
โอ้โหสับปะรดคนดู อืม
อันนี้เป็นซอฟต์เค้กช็อกโกแลตซึ่งผมผมชอบช็อกโกแลตอยู่แล้วเนี่ย อืม โอเค อืม หมดแล้ว ตอนนี้นะครับเหลืออยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเหลือมาสเตอร์ยอดเหลืออยู่หกอย่าง เอานี่ก่อนแล้วกันน่าจะช่วยได้อยู่นมแลคโตสฟรี
หืม
อืมอืม
โถ่เอ้ยมาสเตอร์เลือกนมที่มาสเตอร์กินเป็นมา
เออมีบ่นด้วยตรงเราเลือกด้วยกันไม่ใช่เหรอวะ
<laughs> มาสเตอร์ขี้โกงครับทุกคน
ทุกคนครับอยากให้เห็น insert ตอนไปซื้อมันก็เลือกกันด้วยกันเนี่ยแหละครับแล้วพอถึงเวลามันมันก็ด่าผม
<laughs> ผมไม่ได้ด่าเลยเลย
อืม
สบายดีไหมครับ
ผู้ชมครับหมดแล้วจริงๆผมหิว
<laughs> เลี่ยนแล้วเลี่ยนเลี่ยน
ผู้ชมครับต่อไปเป็นนี่ครับผู้ชมผมใช้ส้อมนะผมไม่ได้ใช้มือไก่ครับผมมันเป็นไก่ที่ import มาจากหน้าโรงเรียน <laughs>
<laughs>
เป็นไก่ import import มาจากหน้าโรงเรียนเป็นไก่ที่พิเศษนะครับ มีผีเสื้อด้วยตอนไปซื้อ
น่องใหญ่มาก
น้องไก่มาก
ใหญ่มากแล้วพอเดินก็ซื้อซื้อแบบเขาก็หยิบออกมาสักพักเห็นอะไรมันแบบแบบ
อืมผีเสื้อ
ผีเสื้อติดอยู่ในตู้แต่ก็ไม่ทันแล้วซื้อมาแล้ว
ซื้อมาอันนี้อันนี้อันนี้ชิ้นเท่าไหร่ครับบิวชิ้นที่เท่าไหร่ละ
ชิ้นที่สอง
ชิ้นที่สองนะครับอร่อยไหมฮะอร่อยไหมนี่ครับ
อร่อยครับ
พี่ว่ามันราบ เสียงในฟิล์ม <laughs> เสียงในฟิล์ม
อืม ตัดเลี่ยนได้ดีมาก อย่างที่สองอ่ะหมด อืม
เสียงอะไรวะ ไก่ร่วง
อืม อืมอืม
อืมดูพี่ดูหมดยังหมดยังหมดแล้วเอาทิ้งทิ้ง
หมดแล้วโอ้โหเรากินไม่เป็นด้วยประเด็นไม่ใช่อะไรรังนกแท้ Royal Gold Xylitol เอาทีเดียวไปนะครับ
เออกินเลยกินเลยกินเลยเออ เป็นไงบ้าง อร่อย
อืม นี่อร่อยกว่าที่คิดอ่ะอีกกระปุกทุกคน โอ้โหเสียงเปิดมันเคยกินไอ้เนี่ย
โอ้
สามสองหนึ่ง
เออ
อืม
อืม
งั้นผมจะกินไก่ก่อน ไก่อร่อยไหมครับ
อร่อยอร่อยอยู่
อืม
พี่ชมครับสิ่งที่ยากสำหรับมาสเตอร์ยอดคือ มาสเตอร์เหลือแต่ของยากๆแล้วเนี่ยนี่ทุกคนดูนี่ดูนี่นี่ main course ยังไม่ได้กินเลยนะ ขนมปังอีกตัวตัดกำลังเลยแป้งเนี่ยแล้วก็
นู่นนู่น
แล้วนี่อีกเต็มขวดขวดเลยแล้วนี่สับปะรดกินกับน้ำจิ้มเนี่ย ไม่ใช่
ถ้ามีกุ้งล็อบสเตอร์มาวางตรงหน้ามันเธอจะกินอีกไหมครับ
ตอนนี้ไม่อยากแล้วครับ แต่ถ้าเกิดตอนแรกที่ยังไม่ได้เริ่มแข่งอ่ะ กินได้สามตัวเลยครับ
อืม โอ้โห โอ้โห
อ้าวผู้ชมครับนี่ครับมัสยอดกับบิวกินชิ้นเดียวกินอย่างเดียวกันฮะนี่คือ ขนมปัง ไส้
หมูหยอง
หมูหยอง
เฮ้ย ต้องซีดด้วยใช่ไหมครับ <laughs> ต้องแบบ
เหมือนทำอะไรอยู่เลยซีดเลย อืมเสียงอึ่งอ่างร้องกันหลังฝนตกนะ ผู้ชมครับ หมดแล้วครับ
เสียง หมดเลย
ผู้ชมครับ หล่นแล้วครับ
โอ้ยเก็บขาอุ้ย
เป็นไรเป็นไรเป็นไรครับเป็นไรครับ
ขอโทษครับไปอยู่ข้างในก่อนนะครับ
เกือบยืนไม่ได้ครับ
อืม อืม ต้องกระดกน้ำพริกให้หมด
ไม่ได้อันนี้ทิ้งไปเลยครับผมตอนนี้ผู้ชมครับผมเหลืออยู่สองอันกล้องมาหน่อยจากสิบอย่างนะผู้ชมครับมาสเตอร์เหลือแค่นี้ครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่ยากมากสำหรับมาสเตอร์นะครับสับปะรดกับน้ำจะได้คะแนนนี้คือต้องกินให้หมดเลยนะครับซึ่งตอนนี้พุงเริ่มป่องแล้วแต่ไม่ใช่มาสเตอร์แต่ไม่ใช่มาสเตอร์ยอดป่องคนเดียวนะครับผู้ชมดูนี่ดูนี่นี่หันข้าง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 
เล่นล้อเดียวไม่ไหวแน่
<laughs> อันนี้ท้องอ่อนๆเราท้องเราท้องกันอ่อนๆแล้วนะครับ
อืม
ครับกินไปกินมาท้องกันแล้วนะครับ
<laughs>
ยอมยังยอมแพ้ยัง
สบายมากเลยครับ
สบายมาก
นี่ครับมาสเตอร์เพื่อความอึดเราต้องทำอย่างนี้ด้วย
นี่ออกแนวไร้สาระ <laughs> อ่ะโอเค
เพื่อความอึด ยังไม่กินแก่ทำไม
เราเราโยนอาหารอย่างนี้เหรอครับ
<laughs> ไม่ดีนะครับห้ามโยนอาหารยังไม่กินแก่ทำไม
จะบอกยอมแพ้ก็ไม่ได้เพราะบิวยังไม่มีท่าทางจะยอมแพ้เลยผู้ชมครับมันยังสบายอยู่เลยถึงแม้ท้องมันจะตึงๆก็ตาม
ไม่เป็นไรครับ ผมไม่เคยกินหมดแค่นี้เองคุณเซอร์ ผมแค่ไม่เคยกินหมดจะหายใจแรงทำไมครับ หายใจแรงทำไมครับ ห้ามพุ่งนะครับต้องพุ่งแพ้เลยนะครับ เซอร์จะหายใจแรงทำไม ผมแค่กินไม่หมดเอง ฟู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 เซอร์เขาฟูแน่ฟูแน่ฟูแน่ <laughs> ไม่ฟู
อ่าสี่โมงแล้วหมดเวลาครับมาสเตอร์กินได้มากกว่า
แล้วก็บอกเองไม่มีเวลาจำกัด
เอาไม่เป็นไรจำกัดนะครับ แน่น โอเคครับผู้ชมครับตอนนี้เราก็ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ก็ถือว่าเกมจะต้องยุติแล้วครับเพราะว่า ไม่ไหวทั้งคู่แล้วครับ แต่ผู้ชมดูนี่ครับผมมาสเตอร์ยอดเหลืออยู่แค่นี้ครับ จากสิบอย่างเหลืออยู่กินไปเก้าอย่างครึ่ง
เก้าอย่างครึ่ง
แต่ดูบิวบีดบิวบีดบิวบีดนี่ครับบิวบีดกินไปก็แปดอย่างครับผม
เอางี้มาสเตอร์ผมให้มาสเตอร์ชนะนะถ้ามาสเตอร์กินน้ำขวดนั้นเสร็จอะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับมึงไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องครับกูจะอ้วกแล้ว
เอาก็ถ้ากินน้ำขวดนี้หมดผมให้มาสเตอร์ชนะเลย
อ้าวแล้วตอนนี้ผมยังไม่ใช่เหรอครับ
ยังครับเตอร์ก็ต้องกินน้ำขวดนี้ครับเอาขออย่างเดียวมาสเตอร์กินน้ำขวดนี้ให้หมดมาสเตอร์ชนะเลย
อ๋อ ไม่ครับผู้ชมครับอิ่มมากเลย ปวดปวดท้องแล้วเนี่ยกินไปเยอะเกิน
<laughs> เออผมว่า พอแล้วครับพอแล้วครับ โอเคผมแพ้ก็ได้ โอเคครับผมยอมแพ้
ผู้ชมครับ ยืนไม่ไหวแล้ววันนี้แข่งขันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาสเตอร์กินไปได้เก้าอย่างครับบิวกินไปได้แปดอย่างเพราะฉะนั้นผู้ชนะคือ
จะยอ
จยอเย
ยอ
่
ยอ
ข้อคิดของเราก็คือกินอะไรนะครับก็ต้องประมาณตัวเองด้วยนะครับรู้จักประมาณตัวเองด้วยนะครับไม่งั้นจะมีอาการแบบนี้นะครับอาการแบบที่เห็นในภาพนี้นะครับและ
มันขมปากอะ
และนี่ผู้ชมดูนี่ครับดูนี่ครับอันนี้คือ ผลผลิตทางวัฒนธรรมนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวเราจะไปอินเสิร์ตบทลงโทษบิวนะครับแล้วก็ให้ดูในท้ายคลิปนะครับว่า คนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองนะครับ
โอเคครับ
เมื่อวานนี้บอกก่อนเมื่อวานนี้นะครับเราอัดคลิปเรื่องการแข่งกินนะครับแล้วว่าตอนเย็นฝนตกอ่ะบอกเลยฝนตกนะครับก็เลยไม่ได้ทำโทษนะครับก็เลยยกยอดมาวันนี้ซึ่งวันนี้
ไม่ครับเมื่อวานอิ่มเกินไปครับนอนตาย
ซึ่งซึ่ง ซึ่งวันนี้ก็ฝนตกเหมือนกันครับแต่ว่าตอนนี้นี่ผู้ชมดูฝนหยุดแล้วแต่แต่ก็มีหมอกหมอกขาวๆเป็นฝุ่นๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเห็นเราชุดไม่เหมือนเดิมเพราะว่าเราข้ามวันมาแล้วนะครับแล้วก็แต่เราก็ยังไม่ลืมนะบิวนะว่าเราต้องทำโทษเมื่อวานนี้เราคุยกันนะครับว่าคนแพ้ต้องวิ่งห้ารอบแต่วันนี้เนื่องเนื่องฝุ่นมันเยอะนะครับเลยเลยสงสารนะครับเลยเลย
ดูดีๆนะครับไม่มีฝุ่นด้วยนะครับ ใช่ ใช่ไม่ลืม ฝุ่นเยอะ เอาสองรอบแล้วกันครับ
เขาเลือกเองนะเขาเลือกเองสองรอบนะครับแพ้นะครับผมสองรอบนะครับไป ไปแล้วครับผู้ชมครับวิ่งไปแล้วครับ วิ่งไปแล้วครับ <laughs> อันนี้จริงๆตกลงไว้ห้ารอบนะครับแต่ว่าเขาขอลดเหลือสองรอบนะครับอันนี้เป็นข้ออ้างนะครับเหลี่ยมเขานะครับเหลี่ยมเขานี่ครับไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว นี่ ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วผู้ชมไปนี่แล้วนี่นะนี่วิ่ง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 วู้ฮู้ อ่ารอบหนึ่งแล้วจริงๆต้องห้ารอบนะครับเนี่ย รอบสุดท้ายของเขานะครับ อันนี้ถือว่าเป็นมาตรการที่ดีนะครับลงโทษแบบนี้นะครับเพราะว่าช่วงโควิดนะเราต้องรักษาร่างกายสุขภาพร่างกายเราให้แข็งแรงนะครับช่วงโควิดนะฮะการรักษาสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเป็นสิ่งจำเป็นนะฮะ เมื่อกินไปเยอะแต่เมื่อวานนี้ก็มาเบิร์นออกซะวันนี้เลยจริงๆเราตกลงไว้ห้ารอบปะเนี่ยมาละรอบสุดท้ายแล้ว อ่ามานี่เลยมานี่เลยมาตรงนี้เลยมาหน้ากล้องหน่อยมาหน้ากล้องหน่อย
แม้ก็ใส่ หายใจไม่ออก
เป็นไงบ้างครับ
ไม่ ไม่ได้วอร์มเลยเลย อยู่ๆก็วิ่งเลย เหนื่อยครับ
เหนื่อยครับโอเคครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปกับช่อง เอ ซี พี Louis Marie ครับวันนี้มัสยอดกับบิวขอ ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
Don't you wait for me. I need you to stay right there. I'm coming right away, my dear.